Abfahrt 8:59 Uhr, Gleis 21. Interregion.
Brasília agradece. Meu merda, mas tudo bem. Foi morte. Mas nem isso. E nem nunca mandou nenhuma mensagem pra mim, não. Da Gávea.
Aqui na Suíça. Há uns anos atrás com a pista de um
Sim, tu falou na época não tinha mais ingresso. Eu estava aqui.
Você estava aqui.
ฮัลโหลทุกคน โอ๊ยทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้ โอเค ฮัลโหลทุกคนเราถึงสถานีลูเซิร์นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วไปมอลเทอร์ เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองลูเซิร์นคือเพื่อนเราอยู่มอลเทอร์เราต้องซื้อตั๋วไปมอลเทอร์ก่อน เพราะว่าเราต้องไปเก็บกระเป๋าที่บ้านแล้วก็ค่อยนั่งรถไฟกับเพื่อนกลับมาใหม่ โอเคทุกคนเราออกมาจากสถานีลูเซิร์นแล้ว เย้ เราจะไปที่แรกก็คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
สะพานไม้ Chapel Bridge เพราะว่าคนท้องที่บอกว่ามันออกมาแล้วเจอเลย ก็เลยจะไปกัน เนี่ยค่ะทุกคนสะพานไม้ ใช่มันจะมีรูปถูก My God ไม่อยากจะเชื่อว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ว้าวสวยมาก จริง
ซีโก้แบบเยอะมาก
สวยมาก ถ้าถามว่านักท่องเที่ยวต่างชาติยังมาเยอะมาก โอเค เมื่อกี้ไปเดินสะพานไม้แล้วได้ ก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ที่ชื่อว่า ไม่รู้
ไม่รู้
แต่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เจอคนไทยด้วย พี่เขาน่ารักมาก เขาถ่ายรูปกับเราด้วย
เป็นเด็ก AFS ด้วยนะ
<laughs> ถูก โอเคเราจะไปดูข้างในโบสถ์กันนะคะ สวยมากทุกคนตั้งตัว ASMR สวยมาก เงียบมากด้วย สวยมากเลยอะ ทุกคนคือมันสวยแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือทุกอย่างมันอลังการงานสร้างมากนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย มันชื่อว่าJesus Kirche นะคะก็คือ Jesus Church หรือเปล่าในภาษาอังกฤษไม่แน่ใจ แล้วมันแบบสวยมากเฮ้ยนี่ไปอ่านมาเขาบอกมันเป็นโบสถ์แบบโปรเตสแตนต์ อือฮึ เป็นคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์อะไรอย่างงี้ แต่ สวยมากคือสวยกว่าในรูปเยอะมากอะ ไม่คิดว่าข้างในจะเป็นแบบนี้ด้วย สวยจริงๆ God ใช่แล้วก็เข้าฟรีนะทุกคน มันปิด เอ้ย วันอาทิตย์อะเขาน่าจะแบบทำพิธีกรรมกัน เพราะว่าปกติคนเขาจะมาเข้าโบสถ์วันอาทิตย์ถูก
ภาษาอังกฤษ
ใช่เวอร์ทัวร์ไง สวยมาก ทุกคนตอนนี้เราเดินออกมาจากโบสถ์แล้วนะ แล้วเราก็กำลังจะหาร้านอาหารกินกัน แต่ว่าไม่รู้จะเลือกร้านไหนดี นั่นแหละ แล้วก็ มาอยู่ในเมืองอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน แล้วก็มาเห็นร้านขายยาที่ติดแกลมมาก งง โอเค ทุกคนตอนนี้สรุปจบแล้วว่าเราสองคนอยากกินพิซซ่า เอ้ยไม่ใช่ อยากกินพาสต้าเราจะไปหาร้านพาสต้าที่เป็นขายพาสต้า ใช่
ภาษาพาส
เราจะมากินพาสต้าร้าน
ชื่ออะไร
มากินข้าวนะทุกคน เราได้พาสต้าแล้วหลังจากรอมาประมาณ เท่าไหร่วะ
ครึ่งชั่วโมง
เกือบครึ่งชั่วโมง เออ ใช่ใช่ พาสต้าที่ดีมากเพราะเขาแกะหางกุ้งมาให้ด้วยอ่ะ
ดีอ่ะ
ปกติไม่ค่อยเห็นพาสต้าที่แกะหางกุ้งมาให้ สวยมากแล้วก็ดีมาก อร่อยมาก เลิศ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 แล้ววิวอย่างดีอ่ะ ร้านวิวอย่างดีอ่ะ ไปแล้วเหรอ เราเจอร้านของฝากร้านแรกนะทุกคน เออ นี่อะไรอะโปสเตอร์ ไม่โปสการ์ด เราจะซื้อ อุ้ย เราจะซื้ออันนี้แน่นอน
อุ้ยเสือร้องไห้สิงโตร้องไห้
เสือร้องไห้ อร่อยเลย <laughs> แล้วคนเราได้แล้วอันนี้เราจะเอาแน่ๆ
อร่อยเลย
เพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะซื้อหมวกแน่นอนมาที่นี่ ทุกคนเรามาซื้อไอติมนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าแอบตักกินไปแล้วเพราะว่ามันละลาย แล้วมันหยดใส่มือ เดี๋ยวเราว่าเราจะไปที่กำแพงเป็นป้อมปราการมูเสกต่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินไอติมแล้วก็เดี๋ยวจะหาทางขึ้นไปที่กำแพงกันต่อ เราดูทางขึ้น ไงเจอแล้วนี่ไงมูเสกสตาร์เซอร์
เออมาแค่ถนน
มาถูกทางแล้วนะทุกคน นั่นไงกำแพงป้อมปราการ แล้วเราต้อง เดินขึ้นสิ่งนี้ไปนะคะ ทุกคน เราทำได้แล้วเรามาถึงแล้ว เราต้องเดินต่อไปเพื่อไปที่ทางเข้า โอเคทุกคน ไม่ใช่ทางนี้ เราจะขึ้นไปบนนั่น แล้วจากที่เราได้ดูมาว่าบันไดมันเป็น แบบนี้
เดี๋ยว
มาถึงชั้นแรกแล้วทุกคน อันนี้คือมันจะขึ้นหอคอยแน่เลยอะ แต่เราไม่ขึ้นอะ โอ้ คือถ้าขึ้นไปอีกมันจะขึ้นหอคอยแล้ว นี่ทุกคนเห็นป้อมปราการข้างหลังเราไหม อันนั้นแหละ ให้ดูวิวตรงนี้ อยู่ไหนวะ จริงปะ
สวยว่ะ
นาฬิกา ใช่ มันไม่ชันนะเว้ย ไม่ชัน คืนนี้เป็นหอนาฬิกาใช่ไหม มีรูปขึ้นนาฬิกาอยู่ โอเคแล้วเราจะขึ้นไปกันนะทุกคน เราปีนขึ้นมาเพื่อดูสิ่งนี้นะทุกคน แค่นี้เลยเราปีนขึ้นมาเพื่อดูสิ่งนี้ เราต้องดูสภาพคนปีนซะก่อนแล้วดูสิ่งที่เราปีนขึ้นมา แล้วดูสภาพคนปีน แล้วก็จะถามว่าจะได้รูปสวยๆไหมก็คิดดูแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่า โอเค สภาพคนปีนกับ สิ่งที่เราต้องเจอวันนี้ค่ะ โอเคเรามาพิชิตกำแพงและหอนาฬิกามูเซ เรียบร้อย ก็ประมาณนั้น สวยมากเลย คือในวิดีโออ่ะมันก็ไม่สามารถบรรยายออกมาได้เหมือนภาพที่ตาเห็นนะ ต้องมาเห็นด้วยตัวเองนะทุกคน
Können vollkommen machen nach dem Gewissen.
โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงสะพานไม้อีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป Lion Monument แล้วก็ เสร็จแล้ว mission ของวันนี้ เย่เย่เย่โอเคหยุดคือหลังจากที่เราไปตระเวนถ่ายรูปกันมา ชั่วโมงหนึ่งเลยปะประมาณชั่วโมงหนึ่งเลย เราจะไปดู Lion Monument กันแล้ว ตอนนี้ประมาณ5:30นะคะ แสงยังแดดยังดีอยู่เลยก็เลยได้ถ่ายรูปเยอะมาก ถึงแล้วทุกคน park ที่มี Lion มีทัวร์อยู่ตรงนี้เยอะมาก เรามาที่ park ที่มี Lion Monument แล้วนะทุกคน
เสือร้องไห้
ไม่สิงโต อุ้ยของจริงอันใหญ่มากนึกว่าจะอันเล็กๆนะเนี่ย อันใหญ่มากทุกคน ใหญ่แบบ
สวยอ่ะ
มากแล้วสวยมากแล้ว park ร่มรื่นมาก นี่ทุกคนของจริงใหญ่มากนะนึกว่าจะอันเล็กๆ ใหญ่มาก วันนี้มันเที่ยวนานมากแล้วก็วันนี้เราเที่ยวลูเซิร์นทั้งวันเลยในตัวเมืองแล้วก็attraction ต่างๆในเมืองนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปขึ้นยอดเขาพิลาสทุสกันค่ะ จะเป็นการตะลุยธรรมชาติต่างๆแล้ววันพรุ่งนี้ ใช่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ร้านค้าบางอย่างอาจจะปิดแล้วก็เราจะได้ออกมา ไม่ใช่บางอย่างสิทุกอย่างจะปิด โอเคเดี๋ยวขอไปเลือกของก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เป็น day 2 แล้วนะคะ ที่เรามาเที่ยวลูเซิร์นกัน ก็อยากจะบอกว่าตกรถไฟเราไป ในเมืองลูเซิร์นก็คือต้องรอ อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวยอดเขาพิลาทุสกันนะคะ แต่ไม่รู้จะเห็นอะไรเยอะไหมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ cloudy อ่ะ ก็ต้อง รอดูกันว่ามันจะเห็นอะไรไหม โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงสถานี
อะไรวะ
อะไรสักอย่างที่มันจะขึ้นไปรถไฟไต่เขาต่อนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปรถไฟไต่เขา ก็เดี๋ยวมาทางนี้เดินตามคนอื่นไปนะคะ ทุกคนและอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เมฆเยอะมากแล้วก็หมอกลงสุดๆ ก็เลยไม่รู้แล้วว่าเราจะเห็นอะไรมากแค่ไหน สวยมาก สถานีเป็นประมาณนี้นะถ้าใครอยากมา ก็คือแปลว่ามาถูกแล้วนะคะ โอเค เราขึ้นไปรอรถกันอีก 10 นาที รถไฟจะมาทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นรถไฟประมาณนั้นอะ <laughs> แล้วหน้าต่างทั้งบ้านอะใครกลัวความสูงก็ bye bye เลย แต่โชคดีหน่อยที่เรามาในช่วงที่มันมีรถไฟไต่เขานะคะ เพราะฉะนั้นอะคือถ้าใครอยากมาต้องมาในเดือนพฤศจิกาไม่
ไม่
พฤษภาถึงพฤศจิกาเท่านั้น ถ้าสมมติมาหลังจากเนี้ยเราจะได้นั่งแค่กระเช้า เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูกระเช้าด้วย เพราะว่า เราขึ้นรถไฟไต่เขาใช่ไหมแล้วเราจะลงกระเช้ากัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ประสบการณ์ทั้งสองแบบ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่า มันเป็นยังไงทั้งสองแบบอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาในรถไฟแล้วนะคะ อ๋อ อันนั้นคือเขา pay แบบ fast track ใช่ไหมคือเขาจะไปก่อนเรา ก็คือตอนเข้ามางงมากเพราะมันมีสองโซนอะมันมีโซนหนึ่งที่คนเยอะมากๆ แล้วเขาเขียนว่า reservation อันที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ย แล้วก็คืองงว่า เฮ้ย เรามาผิดหรือเปล่า เพราะว่าที่นู่นแม่งคนเยอะจัด แล้วเราก็เลยไปถามพนักงานเขาก็เลยบอกว่า เออ อันนั้นมันสำหรับคน fast track หรือว่าคนที่แบบอยากขึ้นไปเร็วๆ ประมาณนั้นซึ่งเขาจ่ายแพงกว่านะคะ เขาก็จะได้ขึ้นไปก่อน แล้วก็นี่เราอยู่ในรถไฟแล้วมันเป็นอย่างนี้ แล้วคือมันเป็นกระจกแบบเกือบ360องศา อันนี้ก็กระจกนะ อันนู้นก็กระจก แล้วเป็นรถไฟแบบเขาเรียกว่าอะไรอะชันมาก สุดๆอะก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเขาจะแบ่งเป็นห้องๆอย่างเงี้ยทุกคน ถ่ายยังไงดี มันจะเป็นห้องๆอย่างนี้ ห้องละ8คน ตอนนี้เรานั่งกันอยู่2คนในห้องหนึ่ง ก็ดีแล้ว ก็ privacy ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือหมอกลงหนักมาก ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่า ก็หวังว่าจะเห็น คือที่เราเลือกมาวันเนี้ยเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราทัวร์ ไปทัวร์ พิลาทุสเมื่อวานใช่ไหมเราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวในเมือง เพราะว่า ร้านค้ามันจะปิดวันอาทิตย์นะทุกคน ใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็ทุกอย่างจะปิดวันอาทิตย์ก็นั่นแหละต้องทำใจในเมืองอะเราก็เลยว่า วันเสาร์เราไปเที่ยว ก็คือวันเสาร์เราไปเที่ยวในเมืองวันอาทิตย์อะเราจะ ไปอะไรวะ ไปในเขาหรือว่าสถานที่ที่เป็นแบบธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วมันแบบชันมากทุกคน My God ทุกอย่างคือรากใบไม้ต้นหญ้าไปหมดเลย ขึ้นมาสูงมากจริง แล้วก็อยากจะให้ดูรางรถไฟเขาเป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่รางรถไฟปกติอะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร แง่งๆ ฟันเฟืองอยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันจะทำให้ช่วยไต่เขาดีขึ้นประมาณนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่ นี่คือวิวที่พวกเรา expect ว่าจะได้นะคะ และนี่คือสิ่งที่ได้ ทางนี้เป็นทางไต่เขาที่สวยมาก และนี่คือสิ่งที่ได้ ทุกคนเรา เจอวิวที่เรา expect ว่าจะได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่สวยสุดๆอะเพราะว่ามีหมอก เรามีสถานีข้างบนนะคะ เราเห็นสถานีแล้ว โอ้เราขึ้นมาสูงมากเลยนะเนี่ย เราขึ้นมาจนแบบพ้นชั้นหมอกอะ ทูสทู ดีที่มีของกินด้วยเราจะมากินข้าวกันที่นี่ โอเค ถึงสถานีแล้วค่ะ ทุกคนเราอยากจะบอกว่าเราขึ้นมาใช่ปะมันเป็นร้านอาหาร และสิ่งนี้คือสิ่งที่เห็น มาม่า รู้คุณไหม อันนี้ก็คือเราเข้ามาเป็นร้านอาหาร มีร้านขายนาฬิกา คนสวยมากเลยอะ เราจะนั่งตรงนี้ แล้วคือ วิ
วิวแบบร้อยล้านมาก
วหมอก
มีแต่หมอก
นี่คือสิ่งที่เรา expect ว่าจะได้ สวยกว่านี้ แต่ว่าก็นั่นแหละ วิวหมอก ขอบคุณค่ะ นี่เป็นอาหารเช้าเราวันนี้นะคะ น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสพาย แล้วก็ทำโอ๊ตติง แล้วก็กาแฟนะคะ กับวิวหมอกเหมือนเดิม เริ่มมีแดดแล้วปะ
นิดนึง
ไม่รู้เหมือนกัน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิ 10 องศา กับ <laughs> วิวหมอก เฮ้ย มันควรจะสวยกว่านี้เว้ย มันควรจะดีกว่านี้ มันหมอกจ๋ามาก มันไม่ได้หมอกธรรมดานะทุกคน มันหมอกแบบ
หมอกหมอกอะ
ทุกอย่างแบบ ขาวโพลนไปหมด คือเราอยู่ข้างบน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปแล้วจะเห็นอะไรหรือเปล่า ทำทำไม
ขึ้นแบบคอนเทนต์
งง คือเครื่องดนตรีอันนั้นนะทุกคน มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรฮอนๆนี่แหละ คือเขาอ่ะมันเป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่ของสวิตแล้วมันก็เริ่มมาจากแบบพวก บนเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยแบบพยายามจะเล่นให้มันแบบอนุรักษ์ไว้ แล้วจริงๆอ่ะมันเล่นยากมากเพราะว่าคือมันจะเป็นเครื่องแบบ horn อันเดียวใช่ไหม แล้วก็มันจะมีแค่โน้ตตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องเก่งมากๆถึงจะเล่นได้นะคะ นี่ก็คือเหมือนว่าเขามาแบบเล่นบนเขาเพื่อรำลึกถึง อะไรแบบ ประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรประมาณนี้ต้นกำเนิดอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ
ควันออกจากปาก
มันก็ ควันออกจากปากเหรอ
ใช่
เหรอ
แต่นี่ความสปา
คนต้องตบปากด้วย โอ้คนต้องตบปาก โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ว่าขึ้นไปก่อน หาเว้ย คือ มันไม่เห็นอะไรจริงๆ มันแบบ วิวหมอก นี่คือที่เรา expect นะ เนี่ย มันควรคือเราอยู่บนจุดสูงสุดใช่ปะเราควรจะมองเห็นอันนี้ ตรงนั้นเว้ย เราก็ควรจะมองเห็นเมืองไง ตรงนั้น แต่ตอนนี้คือ ไม่เห็นอะไร ทุกคน มันไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ ตอนนี้ขึ้นมาบนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ยอดเขาอะ แต่ยังไม่เห็นอะไรเลยอะ ก็ถือว่า จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยมากอะตอนเนี้ย คือตอนนี้มองข้างล่างไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ น่ะ ไม่อะไรเลยอะ นี่ก็เป็นอะไรอะที่นั่ง เอเดลไวส์ ใครทุกคนตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ หลังจากไปถ่ายรูปกับวิวหมอกมา นานพอสมควร ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากวิวหมอก แต่ว่าก็จะถ่ายอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวว่าจะมาดูแวะซื้อของฝากนิดหน่อยนะคะ น่าจะเป็นแบบโปสการ์ดพวงกุญแจอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไรไปซื้อตั๋ว กระเช้าลง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นกระเช้ากันนะคะ คือกระเช้าอันแรกที่เรานั่งลงจากพิลาทุสเนี่ยมันจะเป็น กระเช้าที่นั่งรวม เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะคนเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ทุกคนนะ โอ๊ยไม่ ถ่ายมาให้ทุกคนนะคะ มันเป็นกระเช้าใหญ่นะทุกคน ทีนี้คนก็จะเยอะนิดนึง เดี๋ยวพยายามถ่ายด้านนี้ด้วย คนจะได้ไม่เยอะมาก ลงแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีอะ ทุกคนเมื่อกี้มันมี something happening เกิดขึ้น คืออยู่ดีมันก็แบบวูบลงไปเลยอะ อุ้ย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 เห็นอะไรข้างล่างแล้ว Welcome ทุกคน to Mount Pilatus. Oh my god ทุกคนตรงนี้ไม่สวยมากเราขึ้นไปทำไมกันน่ะ สวยมาก ดูข้างบนนะทุกคนอย่างเศร้าอะเศร้ามากที่เราลงมา เนี่ย แล้วดูตรงนี้ดิอย่างสวยอะ ใครลงมาพิลาทุสก็อย่าลืมเตรียมมา adventure กันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวดูดิเป็นแบบ มี adventure อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเด็กนู่นนี่นั่น เนี่ย มีแบบ โหนสลงโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเรามาขึ้นเคเบิลอีกอันแล้วนะคะ โอเค โอเคเรามาขึ้นเคเบิลอันเล็กนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นอันละ2คน แล้วก็จะลงไปสถานีข้างล่างกันค่ะ เราจะกลับบ้านแล้วทุกคน หลังจากผิดหวังกับวันนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะมาก คือจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยของแท้จริงๆ โอเค เราอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นอันนี้ อยู่ในเคเบิลแล้วทุกคน ตื่นเต้น ประตูไม่ยอมปิดด้วย มันจะปิดตอนกำลังจะออกได้เลย
สวยโอ้เวอร์
เฮ้ยนี่มันวัวอารมณ์ดีนี่
ไหน
เราจะนั่งเคเบิลผ่านวัวอารมณ์ดี โอ้ทุกคนมาลงอย่างนี้เลย
โอ้ อืม
โอ้ my god
สองชั้นเลย
แต่รู้สึกว่าเหมือนว่าอันนี้มันจะนั่งนานอยู่นะ แบบหลายนาทีเลย
อืม
ลงไปแล้ว เดี๋ยวมันก็น่าจะมีทุกเมืองแหละน่ะ มีอะไรอีบ้านอีกแล้ว งง
คือโคตรอินดี้อ่ะคือที่มีถนนเส้น
ทุกคนมันมีมา stop ที่สถานีด้วยนะ stop สถานีแบบกระเช้าอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ประตูก็จะเปิด แต่ว่าเราไม่ได้ลงจ้า เราจะไปต่อเนาะ
เฮ้ย
เรามาลงมาจากกระเช้าแล้วค่ะทุกคน จะไปซื้อตั๋วบัสก่อน ตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น หูอื้อมาก ไม่ได้ยินอะไรเลย โอเค ในที่สุดเราก็ลงมาจากยอดเขาพิลาทุสของเราแล้วนะคะ ก็ถือว่าวันนี้mission ค่อนข้าง fail นิดนึงเพราะว่ามันหมอกเยอะมาก แล้วเยอะมากกว่าที่คิดไว้ด้วยซ้ำอะ แล้วก็นั่นแหละ ก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นไปสัมผัสว่าเราก็เคยมานะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ <laughs> ทุกคนนี่คือสภาพเมืองวันอาทิตย์นะ เนี่ยคือแบบเหมือนเมืองร้างอะคือไม่มีคนเลยทุกคนอยู่บ้านไม่ออกไปไหนแล้วแบบทุกอย่างปิดหมด อะ My God.